สวัสดีค่ะ พบกันแล้วกับช่อง Bouk พรมแสงค่ะ และสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิว นี่ค่ะนี่คือของเล่นของเรานะคะ
ของเล่น
น่ารักมากเลยค่ะนี่ ลักษณะก็ออกเป็นแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
คือยีราฟ
เขาเรียกว่ายีราฟค่ะ สามารถยืดคอยาวๆแบบนี้ได้นะคะ นี่ ประมาณแบบนี้ค่ะนี่ ที่มาในคอนเซปต์ว่ายีราฟคอยาวนั่นเองค่ะ นี่ก็จะคอยาวเหมือนตามชื่อยีราฟคอยาวนะคะ สามารถหดคอได้นะคะ นี่หดคอก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่ตัวสีน้ำตาล
อย่างต่อไปคืออะไร
เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็คือ
ขนมสควิดเก
นี่ค่ะ
ม
ขนมสวิตเกมนะคะ จากชื่อว่า
สควิดเกมไม่ใช่เหรอ
AEIOU ของเรานะคะ ก็จะออกมาเป็นกลมแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีรูปร่มต่างๆค่ะ แล้วก็มีที่แกะนะคะ นั้นเรามาลองเปิดดูที่แกะของเราดีกว่า จะออกเป็นแบบไหนนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวแกะ งั้นเรามาดูข้างในนี้ดีกว่าค่ะว่าออกมาลักษณะแบบไหนคะนี่ นั้นเรามาเปิดดูเลยนะคะว่าจะออกมาลักษณะแบบไหนนะคะ ก็จะเป็นรูปร่มแบบนี้นะคะ
เหนียวเหนียว
จะออกมาจะให้เขาทายอย่างร่มแบบนี้ค่ะนี่รูปร่มแบบนี้นะคะ
ไม่ค่อยถนัด
น่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่ก็คือลูกอมของน้องนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้คีบิกก็จะออกมาลักษณะแบบนี้
รูบิก
มาลักษณะแบบนี้ค่ะนี่
โห
ก็จะมีหลายสีนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีน้ำเงิน
เอามา
สีแดง สีขาว แล้วก็สีต่างๆนะคะ ลักษณะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะออกมาเล่นก็ปิดแบบนี้นะคะ บิดแบบนี้นะคะ นี่ลักษณะก็ออกเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนชื่นชอบกันนะคะ ถ้าคนชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อน และวันนี้สวัสดีค่ะ บา
ดาวายเอค่ะ
ย ไปเล่นของเล่นแล้วก็ไปกินลูกอมของเราดีกว่านะคะ ไปแล้วค่ะ บาย ฝากน้องสาวเราด้วยนะคะ บาย ฝากน้องสาวด้วย บาย อาทิตย์หน้าเจอกันนะคะ น้องสาวนะคะ